วันวันหนึ่งคุณพูดอะไรเกี่ยวกับการเงินในหัวของคุณเอง บางคนน่ะพอรู้ว่าเงินจะหมดพูดอยู่นั่นแหละตายแล้วไม่รอดแน่เลย ยิ่งคุณย้ำคิดย้ำทำมันจะเป็นการดึงดูดสถานการณ์ให้มันแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า เริ่มรู้สึกว่าเงินมันเริ่มลดลง เมื่อจิตคิดอย่างนี้ปั๊บนะให้เปลี่ยนทันทีเลย ให้มองส่วนที่เหลือ อย่าไปมองส่วนที่ขาด ให้เปลี่ยนใหม่ว่า โอ้โห เราโชคดีจังเลย ยังมีเงินเหลืออยู่ แล้วก็ขยายความรู้สึกของเงินที่เรามีอยู่เนี่ยให้มันเพิ่มขึ้น จูนคลื่นจากความวิตกกังวลว่าเปลี่ยนทันทีแล้วมาบอกว่าโหเรานี่ช่างโชคดีเหลือเกิน เรามีเงินเหลือมองแล้วก็หยิบเงินเนี่ยกระจายเอาไว้ให้รอบๆบ้านเลย ไม่ต้องเยอะก็ได้ <laughs> ทีละห้าบาทสิบบาทกระจาย คือเดินไปตรงไหนเนี่ย โอ้ยนี่ก็เจอเงินอีกแล้ว เดินไปตรงนี้ก็เจอเงินอีกแล้ว มันเป็นการทำให้ จิตใต้สำนึกของเราคุ้นชินกับเงิน